สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาประจำวันศุกร์ที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ สำหรับเช้าวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ องค์การมหาชนค่ะ จัดงานคุณวุฒิวิชาชีพ คุณวุฒิของคนทำมาหากิน ร่วมกับ ห้าสิบสอง หน่วยงาน เพื่อพัฒนาและเชื่อมโยงข้อมูลด้านกำลังคน บนแพลตฟอร์มอัจฉริยะเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ในการยกระดับกำลังแรงงานด้วยคุณวุฒิวิชาชีพค่ะ นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้กล่าวว่าการพัฒนาทุนมนุษย์ และยกระดับศักยภาพกำลังแรงงานของประเทศไทยในทุกมิติ เป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลตามยุทธศาสตร์ชาติระยะ ยี่สิบ ปี เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของบุคลากร และกำลังแรงงานของประเทศไทยในสาขาอาชีพต่างๆ ให้เป็นแรงงานคุณภาพ มีทักษะ มีความเชี่ยวชาญในระดับสูง ได้รับการรับรองตามมาตรฐานอาชีพ และได้รับคุณวุฒิวิชาชีพ ซึ่งเป็นคุณวุฒิใหม่ของประเทศไทยค่ะ ที่ให้การรับรองความรู้ทักษะ ความสามารถของกำลังแรงงานในช่องทางต่างๆ อันจะนำไปสู่การมีรายได้เพิ่มขึ้น มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสุขอย่างยั่งยืน และได้รับคุณวุฒิที่เทียบเท่ากับคุณวุฒิทางการศึกษาในระดับต่างๆ ซึ่งเป็นเป้าหมายสำคัญมุ่งพัฒนาคนในทุกมิติตามความเหมาะสมในแต่ละช่วงวัย รวมทั้งให้ความสำคัญกับการสร้างหลักประกันทางสังคมที่เหมาะสมกับประชาชนทุกกลุ่ม ปัจจุบันกำลังแรงงานของประเทศไทยค่ะมีอยู่มากกว่า สามสิบแปด ล้านคนนะคะ เป็นผู้ที่มีงานทำ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านคน ปัจจุบันมีมากกว่า เก้าร้อย อาชีพค่ะ โดยเฉพาะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการจัดอาชีพและทบทวนมาตรฐานอาชีพเดิม ให้ทันสมัย สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันจำนวน แปดสิบสี่ อาชีพค่ะ ทั้งนี้ภายใต้ความร่วมมือของทุกฝ่ายทั้งภาครัฐภาคเอกชน จะช่วยทำให้กำลังแรงงานมีความเข้มแข็งขึ้น ซึ่งการพัฒนาแพลตฟอร์มต่างๆ จะสามารถตอบโจทย์การยกระดับสมรรถนะกำลังคนวัยทำงาน ในอนาคตทั้ง Upskill และ Reskill เพื่อทำให้กำลังแรงงานเหล่านั้นมีโอกาสในการเสริมสร้างทักษะและศักยภาพของตนเอง เพื่อใช้ในการประกอบอาชีพค่ะ เพื่อทำให้แรงงานมีทักษะสูงเป็นที่ต้องการของตลาด ผู้ที่ไม่มีคุณวุฒิทางการศึกษาก็จะได้รับคุณวุฒิวิชาชีพ ให้การรับรองความรู้ความสามารถ และเมื่อสังคมเกิดการยอมรับคุณวุฒิวิชาชีพ จะเป็นการเพิ่มโอกาสในการจ้างงาน เพิ่มโอกาสในการปรับตำแหน่งหน้าที่ให้สูงขึ้น สามารถเจริญเติบโตก้าวหน้าในอาชีพค่ะ สำหรับในต่างประเทศนะคะ ได้ให้การยอมรับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ผมเรียนถ้าพึ่งพิงเงินนอกระบบ ถ้าพึ่งพาพึ่งพิงเงินนอกระบบ ศักยภาพกำลังแรงงานของประเทศไทยในทุกมิติ เป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาล ตามยุทธศาสตร์ชาติ ระยะ ยี่สิบ ปี เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของบุคลากร และกำลังแรงงานของประเทศไทยในสาขาอาชีพต่างๆ ให้เป็นแรงงานคุณภาพ มีทักษะและความเชี่ยวชาญในระดับสูง ได้รับการรับรองตามมาตรฐานอาชีพ และได้รับคุณวุฒิวิชาชีพ ซึ่งเป็นคุณวุฒิใหม่ของประเทศไทย ที่ให้การรับรองความรู้ทักษะและความสามารถ ของกำลังแรงงาน เพื่อพี่น้อง กำลังแรงงานของประเทศไทยได้พัฒนาตัวเอง ในช่องทางต่างๆ มีรายได้เพิ่มขึ้น มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสุขความยั่งยืน และได้รับคุณวุฒิที่เทียบเท่ากับคุณวุฒิทางการศึกษา ซึ่งเป็นเป้าหมายสำคัญที่รัฐบาลนะครับ จะดำเนินการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและอุตสาหกรรม แห่งอนาคตเพื่อการพัฒนาประเทศ ให้มีความเจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืนต่อไป
สำหรับทางด้านดรกิติพงศ์พร้อมวงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานสภานโยบายการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติหรือสอวชได้กล่าวว่าปัจจุบันการศึกษาการจ้างงานและการประกอบอาชีพมีความเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างมากดังนั้นจึงต้องมีแพลตฟอร์มใหม่ๆค่ะเพื่อช่วยให้นักศึกษาหรือคนทำงานมีโอกาสและความเท่าเทียมกันในการพัฒนาทางอาชีพ ในส่วนของสอวชก็มีแพลตฟอร์มพัฒนากำลังคนสมรรถนะสูงซึ่งเป็นแพลตฟอร์มขนาดใหญ่ทำหน้าที่ช่วยส่งเสริมการปรับทักษะยกระดับทักษะและจับคู่กำลังคนไปสู่การทำงานและการประกอบอาชีพนั่นก็คือแพลตฟอร์ม STEM Plus ที่มีบริการสำคัญให้ผู้ประกอบการที่ประกอบกิจการในอุตสาหกรรมเป้าหมายและมีการจ้างงานในตำแหน่งที่สอดคล้องกับกลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมายที่ใช้ทักษะสูงทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิศวกรรมศาสตร์หรือคณิตศาสตร์ สเต็ม ที่ผ่านการอนุมัติตามมาตรการ Thailand Plus Package ไปแล้วกว่า สี่ร้อย หลักสูตรตั้งเป้านะคะผลิตกำลังคนสมรรถนะสูงให้ได้ สองแสน คนภายใน ห้า ปีค่ะ
อย่างปีนี้เราทำงานร่วมกับสกสวแล้วก็มีทีวี เอ็ม อาร์ Mixed Reality ให้โลกเสมือน
และก็การศึกษาการประกอบอาชีพนี่เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยจะต้องมีแพลตฟอร์มใหม่ๆในการที่จะช่วยให้ทั้งนักศึกษาหรือคนทำงานมีโอกาสเท่าเทียมกันในการที่จะพัฒนาในทางอาชีพของเขานะครับ ที่สอวช เรามีแพลตฟอร์มพัฒนากำลังคนศักยภาพสูงซึ่งเป็นแพลตฟอร์มขนาดใหญ่นะครับทำหน้าที่ในการช่วย Reskill Upskill และ Matching คนที่เข้ามารับการพัฒนายกระดับทักษะไปสู่การทำงานและการประกอบอาชีพ มีทั้งด้านการส่งเสริมให้ผู้ประกอบการเข้ามา นำบุคลากรเข้ามาพัฒนานะครับ แล้วก็เราได้เชื่อมโยงกันกับ หลากหลายหน่วยงานนะครับ ทั้งกรมสรรพากรนะครับ คนที่นำบุคลากรเข้ามาฝึกอบรมเนี่ยยังสามารถเอาค่าใช้จ่ายไปหักภาษีด้วยนะครับ ตอนนี้เรา approve หลักสูตรที่สำคัญสำคัญนะครับ ที่เป็น reskill upskill ใครก็ได้นะครับ เข้ามาเรียน ไป สี่ร้อย กว่าหลักสูตรแล้วครับ มีคนรับการเทรน มากกว่า หมื่นห้าพัน คนแล้วนะครับ แล้วก็ในจำนวนนั้นเนี่ยมีคนที่เรา matching เข้ากันกับการทำงานเนี่ยเจ็ดร้อย กว่าคนนะครับทำให้ ทุกคนที่ เข้ามาพัฒนานะครับ มีโอกาสที่จะเข้าไปสู่อาชีพได้อย่างทั่วถึงครับ